สวัสดีครับอยู่ Game Robocraft วันนี้เราจะมาทำเข้มกันกบฏใครบ้างกันแล้วไม่ไหวแล้วเว้ยแม่งหัว ร้อน
The battle for Tharsis Reach has begun.
หัว ร้อน คือคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ย คืออัดไปแล้ว อัดไปแล้วหลายรอบด้วย มีหลุดบ้างอะไรบ้าง อ้าวแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ย ลืมเปิดไมค์ อัดคือคือพูดพูดเรียบร้อยแล้วไง คือแล้วมันติดแล้วมาตัดต่อพอดีเนี่ยลืมเปิดไปมันบ้าไปแล้วอย่างงี้มันใช้ได้ไงฮะอะไรนักหนาเฮ้ยเครียดเครียดเครียดไม่ไหวแล้ววันนี้จะเล่นแบบหัวร้อนมา เร็ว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  เร็ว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  อีกนิดอีกนิดเพื่อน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  เรียบร้อย
Captured the top fusion tower.
ต่อ ต่อต่อต่อ
Your fusion shield is now active.
บุกฐานต่อไปกัน อย่า ใครจะเอาไอ้ไอ้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ว่าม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 า กระทืบกันมากระทืบกัน อ้าคนเยอะไม่สู้เว้ย อ้าเหือ บางทีเราก็ต้องใจเย็น แต่จังหวะเนี่ยมันเย็นไม่ได้แล้วมันเย็นไม่ได้แล้วเว้ย
Spotted.
เร็ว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 มูบมูบ ไปไปไป เราจะทำการ ซุ่มโจมตีโดยผ่านไปทางนี้กัน อ่า อู้โดนยิงโดนยิง อ้าวไม่ไม่ไม่โอ้เหลือเหลือเหลืออยู่แค่นี้เหลืออยู่แค่นี้ เจ็ดหก เราเราหลบก่อน อุ้ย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 หลบหลบหลบ
Spotted.
หลบหลบเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าอย่าตายอย่าตายนะอย่าตายอย่าตายอย่าตาย หุยรอดรอดมาได้ยังไง ขึ้นไปสิ ขึ้นไปสิโอเค โอเคลง เออ เอาเอาสิวะ มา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  อ่า พวกยนต์ คามิกาเซ่ อุ้ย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 นี่มันโอกาสทอง โอกาสทอง อ่าปืนมันแรงจังวะ ขอยิงสักหน่อยเถอะ ช่วยด้วย อ่ะเฮือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอม เรายึดฐานเขาได้ยังเนี่ย เอาไปไปต่อ ไปต่อเราต้องบุกไปยึดเขาให้ได้ มูฟมูฟ เราจะทำการโผล่ ว้าว ยิงไม่โดนเลยบ้าเลย หยุดหยุดหยุด จังหวะนี้แหละโอกาสทอง โอกาสทองแล้วโอกาสทองไม่ ไม่นะไม่ ไม่ help me help me โดนลุม หนีหนีหนีสิหนี อุ้ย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 หนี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  หนีช่วยด้วยตายตายแน่ตายแน่ตาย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  โอ้ แบน
Booster activated.
ไป บุกบุกเราต้องบุก กระทืบมัน ใครใครจะเอา เออเออมันต้องโดนสักนัดแหละวะ บังอาจบังอาจบังอาจไปยุ่งกับเรา ชาด โอเคเรียบร้อยทีมเวิร์กดีมากเพื่อน
Your top fusion tower is under attack.
ทุกคนถอยไป อ่าลดความ ลดความลด ความ
Your top fusion tower is under attack.
เฮ้ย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 พังสิพัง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 ดิวะพังพัง โอเคพัง อ่า
Bottom fusion tower has been captured.
เฮ้ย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 เจียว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  อ่า อ่า เฮ้ยมันเปิดโล่แล้วอะ ใครบังอาจยึดโล่เราไป เรายอมไม่ได้ เรายอมไม่ได้ เออดีมากเพื่อนยิงไปอย่างนั้นแหละ โอ้ ต้องยึดเขาบ้างแล้ว ใครตัวไม่สายหือ ใครเป็นตัวไม่สายหือ มันยิงมาจากหลังเขาอะ มานี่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 มามา อ้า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  ช่วยด้วยช่วยด้วย ติดติดติด ติดติด
Your top fusion tower is under attack.
จะตาย เราจะยอมตายไม่ได้ไม่ได้
Spotted.
อ้า
Fusion tower is under attack.
อุ้ยอุ้ย มันยิง ยิงเราไม่โดนยิงเราไม่โดนหรอกนะยิงไม่มีทางไม่มีทางยิงอ้าอ้าอ้าเหือ โอ้เชิด คุณพระ โอ้โหดูปืนมันดิ ปืนมันโคตรแรงเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชม เรามีปืนนี้เท่านั้นที่สามารถช่วยชีวิตเราได้ ปืนเลเซอร์ธรรมดานี่แหละ ที่สามารถช่วยชีวิตเราได้ อ๋อขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปไม่ได้ เฮ้ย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  จัดจานจัดจาน ยิง อุ้ยอุ้ยมันตกแล้วมันตกแล้วมันตกแล้ว
Your middle fusion tower is under attack.
เฮ้ยเจ้า
Your middle fusion tower is under attack.
ย่า
Your middle fusion tower is under attack.
เอา หาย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  หายอีกแล้ว ใครเปลี่ยนเวที
Your middle fusion tower is under attack.
เอาสิเราคนจริง อ้าวอ้าว มันหายไป ไหนหมด
Your middle fusion tower is under attack.
ทำไมไม่มา ทางนี้วะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดรอดรอดโอ้ เฮ้ย มันก็อยู่กันตั้งเยอะตั้งแยะ
Your middle fusion tower is under attack.
เราต้องไปกันเป็นทีมเนาะ เจ็ดหกห้าสี่สาม
Your middle fusion tower has been captured.
สอง มันเปิด โลกอีกแล้วเห
You no longer have your clock cycle booster.
รอ เปิดโลกอีกแล้วโอ้ เราต้องไปกันเป็นทีมจริงๆคุณผู้ชม เราจะไปตรงนั้นกัน บุ้ม โอเคไปไป
Spotted.
ไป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  จะเกิดอะไรนักกันนะ แหลกโว้ยโอเค ต่อต่อ ต่อไปต่อไป ฮึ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 
You have captured the enemy's bottom fusion tower.
โอ้ยใครก็ไม่ ช่วยกันเราเลย
Clock cycle booster activated.
อ้าวไอ้นี่ก็เป็นสภาพเดียวกับเรา โอเค อย่าดูถูกนะเว้ยเราก็สูงได้ ไม่มีทาง เราจะไม่ยอม ไล่ฆ่าจนตัวตาย ไปไหน มาเนี่ย เออแค่นั้นแหละ ยอมตายตั้งแต่แรกก็จบ
Your bottom fusion tower is under attack.
โอเคโอเคทีนี้ ทีนี้เราจะไปตรงนี้กัน จัดการเลย ไม่มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่ทางสะดวก ไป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 
Your bottom fusion tower is under attack.
เล่งตูดอะไรนักหนา
Your bottom fusion tower is under attack. Your bottom fusion tower has been captured. You no longer have your clock cycle booster.
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเชื่อใจเราได้ โอ้ยนิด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 โอเคเรียบร้อย
You have captured the enemy's middle fusion tower.
จัดการ ใครมันไปยึดตรง นั้นอีกวะ
Clock cycle booster activated.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ นี่ไอ้นี่คิดจะ
Your top fusion tower is under attack.
เนียน เฮ้ยไม่เนียนไม่เนียน
The plutonium reactor is under attack.
ปืนแรงอ่ะขี้โกง
Your middle fusion tower is under attack.
อย่าให้เรามีปืนบ้างนะ
Your top fusion tower is under attack.
ดู ปืนมันโห
Your top fusion tower has been captured.
อะไรของมันวะ
You no longer have your clock cycle booster. Spotted.
เฮ้ยเราก็มีปืนแรงเหมือนกัน ยี่สิบ วิอ้าวนานยิบ โอ้โอ้ย สิบเอ็ด เก้า เจ็ด ห้า สอง วิหนึ่งวิไป โอ้ มัน
You have captured the enemy's top fusion tower.
มันเอากัน ตรงนี้เลยเหรอ
Clock cycle booster activated.
ไม่จริงนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเราสู้มันไม่ได้แน่สู้มันไม่ได้
A player has disconnected. Your respawn times have been.
อ้ายสู้ไม่ ได้สักอย่างโอ้โหปืนเวน
Your middle fusion tower is under attack.
เฮ้ย
Your middle fusion tower is under attack.
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องทำ something something เพื่อนเราก็บุกสิ
Your middle fusion tower is under attack.
สิบเก้าแปดเจ็ด
Your top fusion tower is under attack.
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
Your middle fusion tower has been captured.
เฮ้ย เฮ้ย
You no longer have your clock cycle booster.
คราวนี้เราต้องชนะ นำชัยชนะ เฮ้ยทำยังไง เอาเว้ย
Your top fusion tower is under attack. Your top fusion tower has been captured. Your fusion shield has been deactivated.
โอเค โอเค
Your plutonium reactor is under attack.
โอ้ย ปืนแรงอีกแล้ว เฮ้ยแลกกัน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  แลกกันไอ้บ้าไอ้บ้าบ้า อย่าเผือก ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ ขอฆ่าสักตัวนึงก็ไม่ โอ้
Your plutonium reactor is under attack.
เออนั่นแหละยิงเข้าไป อ้า
Your plutonium reactor is under attack.
โคตรเกลียด ไม่ตาย
You have captured the enemy's top fusion tower.
สิบเก้า โอเค
Your fusion shield is now active. Your plutonium reactor is under attack.
หมาตัวไหนทำ มาเน่
Your plutonium reactor is under attack.
อุ้ยลุงลัง ลุงลังแท้
Your plutonium reactor is under attack.
ไอ้นี่ก็มา โอ้โอ้โอ้ เออติด ติดโว้ย
Plutonium reactor is under attack.
นี่มานี่ลงมานี่ ลงมานี่ ไอ้ลุงลังเอ้ย
Your top fusion tower is under attack. Your plutonium reactor is under attack. Your top fusion tower has been captured.
เออ ว้าวตายตายแน่ตายแน่งานนี้
Deactivated. Your plutonium reactor is under attack.
โอเค
Your plutonium reactor is under attack. Your plutonium crystal is being destroyed.
กระทืบกระทืบมันกระทืบมัน
Your plutonium reactor is under attack.
โอเค เราต้องไปเปิดป้อมแล้วแหละ
Your plutonium reactor is under attack.
เอาเอายิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เออเออ อ่าแพ้แน่นอน ไม่นะไม่นะหลอด เออ เราต้องทำการพลิกเกม พลิกเกมมาตัวไหนยังยิงอีก อุ้ยอุ้ยฝ่ายนู้นเสียบุคลากรไปเยอะแล้ว
You have captured the enemy's top fusion tower.
เรียบร้อย เขาระเบิด
Your fusion shield is now active.
โอ้โอ้ โอ้ อยู่ด้วย โอเค ทุกอย่างปิดเปี้ย พร้อมคราวนี้แหละบุกกลับ ได้เวลาโต้กลับแล้วเพื่อน ปืนพังปืนพังไป หมดแล้วเพื่อน เออคราวนี้แหละ พลิกเกม ฝั่งนู้นจะได้รู้จักคำว่าพลิกเกมอยู่โน
Your plutonium reactor is under attack.
โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โอ้โอ้ เออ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 
Your top fusion tower is under attack. Your plutonium reactor is under attack. Your top fusion tower is under attack.
ไอ้นี่ต้องการอะไรจากสังคังครับ
Captured the enemy's middle fusion tower.
ต้องการอะไรจากสังคังครับมานี่มานี่
Clock cycle booster activated. Your top fusion tower has been captured. You no longer have your clock cycle booster.
เออนี่ก็ได้นี่ ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้
Spotted.
นี่ก็ได้เออเอออ่าอ่า
Your enemy's fusion shield has been deactivated.
ไม่ ไม่นะ โอ้เราเล่นมายี่สิบ
Your fusion shield has been deactivated.
นาทีแล้วเหรอ ช่างเป็น Game ที่นานจริงๆ
Your plutonium reactor is under attack.
โอ้ยโอ้ยเราหนีรอดหนีรอด อ่า จะรอดแล้วเชียว นั่นไง ดิเวต <sighs> โอ้ยอะไรกันนักกันนะ อุตส่าห์จะพลิก Game อยู่แล้วเชียว อ่า โอ้โห ว้าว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  เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ของ epic มาถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอย ช่างสุดยอดเหลือเกิน ป่ะสำหรับวันนี้ see you again ในคลิป บ๊ายบายครับ